คุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถบันดาลทุกสิ่งที่คุณต้องการได้จากจิตใต้สำนึกของคุณเองครับ คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้สามารถที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นครับ แม้ว่าคุณเนี่ยอาจจะเคยมีสุขภาพที่แย่ และทำให้คุณเนี่ยมีความสามารถที่ดีมากขึ้น มีการเงินที่ดีมากขึ้นครับเท้าความนิดนึงครับโอป้านะครับแต่ก่อนนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพครับ คือตาฟางนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของนิ้วเนี่ยตัวนี้ล็อกนะครับ ตอนนี้หายดีแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย รวมไปถึงอาการปวดหลังด้วยที่ไม่มีสาเหตุครับ และอันต่อมาครับในเรื่องของความล้มเหลวทางด้านการเงิน เราล้มเหลวทางด้านการเงินเนี่ยมามากกว่า10 ปีครับตั้งแต่สมัยทำงานประจำครับคือเป็นสายเปย์นะครับเปย์ไปหมดเลยครับยกเว้นเปย์ตัวเองครับและแน่นอนครับว่าพอเราเนี่ยได้เรียนรู้กฎแห่งจิตใต้สำนึกเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าควบคุมจิตใจได้ดีมากขึ้นครับอันดับแรกครับวิธีการใช้งานมันครับข้อ 1 ห้ามเครียดเด็ดขาดครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเครียดเนี่ยจิตใต้สำนึกไม่ยอมทำงานครับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเหมือนกับเด็ก5ขวบครับมันชอบความสนุกปิติยินดีรื่นเริงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเครียดเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะไม่ทำงานให้กับคุณครับเพราะฉะนั้นห้ามเครียดเด็ดขาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับสนุกแล้วก็แบบตื่นเต้นสุดๆนะครับปิติยินดีร่าเริงเอาง่ายๆครับทำใจให้มันสบายและรีแลกซ์เข้าไว้เพราะคุณรู้ไหมครับว่า10 ปีที่โอป้าไม่มีเงินเนี่ยเครียดมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการรับเงินหรือการจ่ายเงินรับเงินก็เครียดเพราะว่าพอรับเงินมาละโอเคเดี๋ยวต้องไปจ่ายบัตรเครดิตต้องมานั่งจัดการอีกว่าเฮ้ยเงินเนี่ยจะเหลือกี่บาทไหมเนี่ยจะเหลือไหมเดือนนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็เวลาจ่ายเงินก็ต้องมาจ่ายให้แบบทุกๆคนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเครียดทั้งตอนรับและก็ตอนจ่ายครับเพราะฉะนั้นคุณต้องสนุกทั้งตอนรับและตอนจ่ายบางคนบอกว่าฉันต้องสนุกแค่ตอนรับเงินไม่จริงครับคุณต้องสนุกตอนจ่ายเงินด้วยยิ่งตอนที่คุณจ่ายเงินแล้วคุณรู้สึกดีครับเด็กคนนั้นก็ชอบมากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาที่ลูกคุณเนี่ยมาขอแบบซื้อไอติมลูกคุณเนี่ย เคยรู้ไหมครับว่าคุณมีเงินซื้อหรือเปล่าเขาไม่รู้ครับเขารู้เพียงว่าเขาเนี่ยอยากจะกินไอติมช็อกโกแลตอยากจะกินไอติมที่มันแสนอร่อยอยากจะมีความสุขแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นอย่าใส่ความเครียดเวลาที่คุณด่าลูกว่าเนี่ยอย่าซื้อไอติมนะกินไปมันไม่ดีเด็กคนนี้ก็จะงอแงร้องไห้จริงปะเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกเหมือนกันเลยครับยิ่งคุณใส่พลังความโกรธเกลียดเครียดเข้าไปหรืออารมณ์เชิงลบนะครับก็จะทำให้เด็กคนนี้ร้องไห้และก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งของคุณครับและข้อที่2ครับคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้วนะครับตอนที่โอป้าไม่มีเงินนะครับโอป้าเอากระดาษ A4 นะครับมาตัดนะครับขนาดเท่ากับแบงค์พันแล้วก็ตอนนั้นไม่มีแบงค์กาโมนะโอป้าก็เอาเมจิกมาเขียนเลขพันนะครับแล้วก็นับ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 รู้สึกนะครับรู้สึกทุกวันครับว่าได้รับเงินพันแล้วนะแล้วโอป้าก็ไปดู YouTube นะครับเกี่ยวกับการนับเงินด้วยแล้วก็ไปแบบฟังเสียงเงินนะครับที่เขานับกันในธนาคารคุณรู้ไหมครับตอนที่โอป้าไปขายที่ดินให้กับที่บ้านเนี่ยหลังจากที่ใช้กฏแรงดึงดูดนะครับโอป้าก็เอาเงินเนี่ยจากธนาคารครับเขาก็เอาแบบเขาเบิกเงินมาเยอะนะครับเพื่อจะไปซื้อบ้านใช่ไหมมันก็จะมีปับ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 มันเหมือนกับเสียงเดียวกันครับที่เราเคยฟังใน YouTube เลยคุณต้องรู้สึกก่อนครับว่าคุณมีแล้วเป็นแล้วไม่ใช่ว่าต้องมีก่อนค่อยรู้สึกนะครับรู้สึกก่อนจึงจะมีอย่ามีก่อนแล้วค่อยรู้สึกนะครับและนี่คือเคล็ดลับนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยรวยมากขึ้นนะสำเร็จมากขึ้นดึงดูดอะไรก็ตามได้มากขึ้นครับใครในที่นี้ที่ทำได้ครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าฉันทำได้โอป้าอีสานสวัสดีครับ